สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน Beta นะครับผมซึ่งอยู่ในเวอร์ชัน 1.2.1.40 นะครับซึ่ง Market ตอนนี้นะครับผมได้มีการอัปเดตใหม่มาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Add-on หรือ Shader นะครับก็จะมีการอัปเดตเยอะแยะมากมายเลย ถึงคราวนี้คลิปนี้นะครับผมจะมาแจก shader ครับซึ่งเป็นแสงเงาที่สวยและสมจริงและที่สำคัญ มือถือของท่านผู้ชมไหวแน่นอน นั่นนะครับอยู่ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปเลยครับ หรืออยู่ที่คอมเมนต์นะ ผมจะแจกให้เป็นไฟล์ MediaFire วิธีการใช้นะครับ กดไปที่ Play Beta นะครับ หลังจากนั้นถ้าเรามีโลกอยู่แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่โลกที่เราต้องการจะเล่นนะครับ ก็คือกดไปที่ดินสอนะครับ และหลังจากนั้นก็เลื่อนมาหาคำว่า Resource Pack หลายคนจะรู้อยู่แล้วนะครับ ให้เราเลือกใช้ครับผมว่าเราจะใช้ Resource Pack อันไหน ซึ่งผมจะใช้เป็นเจ้า Resource Pack Ale Pack Mode Day นะครับผม Full Final Version ซึ่ง Shader ตัวนี้ลื่นไหลมาก ไปเข้าไปดูใน
เมื่อเราเข้ากันเลยดีกว่าครับ
World มาสู่ในโลกของเกม Minecraft แล้วนะครับ Shader ตัวนี้ทุกคนจะสังเกตว่าต้นหญ้าเนี่ยมีการเคลื่อนไหวเหมือนบน PC เลยครับ และมีความสมจริงมาก แต่ว่าเจ้าใบไม้ที่อยู่บนต้นไม้นี่สิครับ มันเคลื่อนไหวเหมือนยังไงไม่รู้มันไม่ค่อยสมจริงนะครับ ส่วนในเรื่องของแสงแดดหรือแสงพระอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นก็จะออกแนวนี้นะครับ และท้องฟ้าก็จะมีความสมจริง แต่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับผู้ชมเนี่ยมาดูเจ้าบล็อกที่ว่าเรืองแสงกันเลยดีกว่าครับ เราจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยไปที่เป็นเวลาช่วงเวลากลางคืนนะครับ บล็อกเนี่ยจะมีการเรืองแสงที่ค่อนข้างที่จะสวยและสมจริงนะครับ และที่สำคัญนะครับประตู Nether ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วก็บล็อก Nether ก็จะมีแล้วก็จะมีการแบบระริบระยับด้วย ดูครับ มีความสวยงามเป็น <laughs> สุดยอดมาก ดูครับ เจ้าบล็อกพวกนี้จะมีแสงระริบระยับเหมือนแสงเพชรที่กระทบกับแสงอ่ะนะ นี่เลยเห็นไหมจะมีระริบระยับนะครับ ชุดเกราะก็จะออกประมาณแนวนี้ และบล็อกก็เห็นไหมส่วนในเรื่องของไฟนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนแสงสีฟ้านะครับ เจ้ากองไฟอันนี้รู้สึกว่าจะหมองไปนิดนึง แสง torch ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่บล็อกนะครับผมเจ้าตัวนี้น้ำเต้าของเราเนี่ยกระพริบตาได้ด้วยครับ ถ้าใส่เจ้า shader ตัวนี้แล้วไปเล่นกับเพื่อนในช่วงฮาโลวีนเนี่ยคือฮาเลยล่ะ ส่วนซอมบี้นะครับผมดวงตาเขาเนี่ยก็จะมีการเรืองแสงด้วย skeleton นี่เรืองแสงนะครับก็คือเจ้าบล็อกนี่นะครับ diamond emerald นะครับ gold เหล่านี้เนี่ยจะมีการกระพริบด้วยนะครับผมถือว่าสวยงามในอันดับหนึ่งแล้วก็ frame rate นะครับก็ไม่ตกเลยครับอยู่ที่ 50 กว่าจาก 120 <laughs> เหลือ 50 กว่า มาเราจะเปลี่ยนมาเป็นช่วงเวลากลางวันนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูน้ำนะครับ น้ำเนี่ยสีมันอาจจะไม่สวยมากนะครับ แต่ว่า ให้ท่านผู้ชมสังเกตครับ มันมีการเคลื่อนไหวเหมือนเราอยู่ในสระน้ำจริงๆ สวยงามมากๆ แต่ถ้าเราดำน้ำลงมานะครับ มันจะดูสว่างสว่าง ถ้าเราลงไปลึกไปมากกว่านี้นะครับ มันก็จะเริ่มมีความมืดมนนะฮะ เมื่อแสงมันลอดผ่านผิวน้ำมาไม่ได้ มา ไฮไลท์สุดท้ายนะครับผมของ shader ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประตู Nether เราไปดูกันว่าเมืองนรกนั้น จะมีแสงสีที่สวยงามหรือเปล่า ตอนนี้เรามาอยู่ในเมืองนรกแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าแสงสีเสียงไม่แสบตามากจนเกินไปนะ ผมว่าพอดีเลยแหละ แต่ว่าเจ้าบล็อกนี่สิครับ โอ้โห เหมือนเปิด RTX เลยนะ ผมถือว่าได้อารมณ์สำหรับใครที่แบบว่ามือถือสเปคต่ำแต่อยากเล่น shader ที่แบบพี่เปิด RTX ได้นะครับ ก็ผมแนะนำอันนี้เลยนะ ถือว่าใช้ได้และสวยงามมากๆครับ กันบ้างครับผมกับ shader ที่ผมนำมาแจกให้กับท่านผู้ชมเนี่ยนำไปเล่นกันนะครับ Minecraft เวอร์ชันมือถือที่แบบตัวแท้ก็สามารถเล่นได้นะครับ แบบลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับ ผมก็จะขอกำลังใจนะครับจากท่านผู้ชมนะฮะช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ คนละ1ไลค์ถึง10ไลค์หน่อยครับสำหรับคลิปวิดีโอในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนี่ยที่ผ่านแวะเวียนกันเข้ามารับชมมากๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย